งานศพคนอนาถา พ่อใหญ่อ้อยบัวหวานเลาได้เสียชีวิตลง เพิ่นได้เอาศพมาวัด บ่ได้เอาศพไว้บ้านเลย เพราะว่าเพิ่นอัตคัดยากจน
พ่อเศร้ารอดมา
เลยมาทำพิธีอยู่เมรุเลย เอาส่ำมีส่ำมาคน
แต่เย็นทางเมืองไทยเขามาไว้ใต้วัดแบบนี้ล่ะ สมมุติตายบ่ได้มา บ่ให้
แม่น บ่ไว้บ้านดอก
คืนไปอยู่วัดนี่
สมัย
เราก็นอนอยู่วัดผู้เดียวเราดอก
สมัยหน้าก็สิคือเก่าล่ะ บ้านเฮาก็ได้
อยู่บ่พูด ฮะ ผู้ใหญ่แพงเราก็นอนอยู่วัดผู้เดียวเราหั่นล่ะ ยามสิไปทำพิธีลูกหลานนี่จั่งออกไปหาเราดอก เราบ่จ่มได้ล่ะ อยู่ผู้เดียวเลย
เอาแต่โยมพร้อมเด้นี่ พระพร้อมแล้วเด้
พร้อม เอาเลย เฮาพาไหว้พระรับศีลเด้อ พ่ออ้อยเอ้ย ได้ยินแต่ชื่อเด้อบัดนี้ บ่ได้พาหมู่ไปหาแต่กันหลอนหรอก
น่าสิฉลองโบสถ์ก่อนเนาะ จั่งไป
แน่นี่แหละ
อีกบ่กี่เดือนเลย
หลายบ่บ่ ฉลองโบสถ์เนาะ
เฮ็ดงานซอยหมู่จน
อ้าว
แม่น
เอาเด้อ เอา ทุกคนกราบ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุ ง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
จุดเทียนอภิธรรม บ่ ได้อยู่ บ่ไกลพัดลมดอก
ครั้งแรกในวัดเลย
นะ ธัมมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลี อัตถิวรัง อายาจาตะ สันติตะวรชากัจจาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ประชา เจ้าภาพมาสบาย เจ้าภาพ คนเตียงได้เขาเนาะ
เอา ไป พุ้นละ นั่งพุ้น
เตรียมน้ำไว้ใส่บาตร